ได้เป็นไงใช้ได้ไหมล่ะฮ่าฮ่า เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Kinglegacy ซึ่งปีเตอร์นะได้มี VTuber แล้วเป็นของตัวเองนะทุกคนซึ่งวันนี้ปีเตอร์จะมารีวิวดาบมุรามาสะนะทุกคนซึ่งชื่อใครเล่น ROV นะฮะจะรู้จักกันแน่นอนนะฮะ แต่ผมเพิ่งเล่นก็ยังไม่รู้จักอะไรมากนะทุกคน ซึ่งไอ้ดาบนี่นะทุกคนผมนึกว่าแสงตื่นนะ V2 นะทุกคน ซึ่งถ้าโอกาส drop จากโอดิ้งนะทุกคนผมไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าเขายังไม่บอกมา และถ้าจะทำ V2 ต้องตีเจ้า20ตัวครับแล้วก็ต้องมี gem 100 gem ด้วยนั่นแหละฮะวิธีก็อาจจะดูง่ายแล้วก็ยากนะฮะแค่ตีเจ้าเราก็ได้ gem นี่หว่า เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคนซึ่ง V2 มันจะมีแถบบาร์ขึ้นมานะฮะทุกคนแล้วเรามากด skill Z นะ นี่ติดสถานะเบลอนิดๆนะทุกคนตีเจ้า damage เป็นแสนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนะทุกคนดูท่านะนี่โคตรเท่ โอ้หล่อเท่นะทุกคนถ้าฟันเฉยๆไปแบบนี้นะทุกคน เนี่ย เหมือนดวงจันทร์เลยอ่ะทุกคนโอ้โหโคตรแรง เหมือน skill 2นะทุกคนนึกว่าผลแสงมาดูกัน นี่ติดสถานะ burn ด้วยฮะทุกคนหล่อเท่นะฮะทุกคนเห็นไหมมันหล่อเท่นะทุกคนไอ้ดาบเนี้ย คือใครมีมันต้องถูกใจแน่นอนนะทุกคนถ้าหนีนะทุกคนมาดู skill Z นี่นึกว่าแม็กมาตื่นนะตอนแรกโอ้โหนึกว่าแม็กมาตื่นนะไอ้ดาบเนี้ยทุกคน นึกว่าแม็กมาตื่นกับแสงตื่นนะทุกคนโอ้โหเข้าใจผิดหมดเลยไอ้ดาบนี้ เป็นดาบเดียวที่ทำให้ผมเข้าใจผิดนะทุกคน เดี๋ยวขอฟันสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู skill X เวอร์ชันไฟนะฮะทุกคนมาดูกันเริ่ม แล้วก็มีดาบแทงโอ้ damage เป็นแสนนะทุกคนคือถ้าราคาหัวกับผลสั่นนะทุกคน skill X อะโคตรมีประโยชน์ครับตัดฮาคิรัวมากแล้วปล่อย skill B ใส่อีกคือตายนะทุกคน ซึ่งไอ้ดาบนี้ถามว่าใช้เป็นไหมใช้ไม่เป็นครับทุกคนก็ต้องฝึกนะทุกคนก็ มันเหมือนผลแสงอะทำไงได้อะ กับแมกมาทุกคนหมายถึง ตอนดาบมันเป็นไฟดาบไฟอะทุกคนมันเหมือนมากนะทุกคนตอนไม่เปิดฮาคินะทุกคนนี่ดาบมันเก่าๆนะทุกคนแล้วก็แสงนีออนนะทุกคน โคตรหล่อเท่ดาบมันดูเก่าแล้วนะทุกคนแล้วดูปลอกดาบดิขึ้นสนิมแล้วนะทุกคนคือแบบเก่าแล้วแน่เลย แล้วถ้าถือนะนึกว่าดาบทันจิโร่ไม่ใช่นะมีกระดุมด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะทุกคนนึกว่ากระดุมนะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ให้ MONOACK ด้วยนะทุกคนแล้วก็อาจจะ stream ด้วยนะทุกคนอาจจะกลับมา stream แหละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย